โอ้ย ยุงใส่กันหมดเลย หมุนด้วยปุ้ยบาดนี่ โอ้ย เอา ไผล่ะสิได้บาดนี่ เอา มาลุ้นกันครับ ไผสิได้ พร้อมกันขนาดเลยครับ สามคน อุ้ย สามแห สามผืน เอา มาลุ้นกันครับ หนึ่ง สอง สามแหครับ สามแห มาพร้อมกันเลย ไปเอาแหแรกก่อน เอาแหแรกก่อน เป็นยังไงหัวหน้า เป็นยังไง
มีแต่แหตีกันครับ
จะหว่านคนที่สองกันเนาะ จะหว่านคนแรกเลย มีลุ้นครับ มีลุ้น เอา เดี๋ยวฟ้าเอาแหนี้ก่อน แหนี้ก่อน ก็บอกว่าจะให้เอาไปชั่งอยู่นี่ เอารางวัลที่ 1 เลย บ่มี แหแรกผ่านครับ แหแรกผ่าน เอาขึ้นมา เอาขึ้นมา ท่านเอาขึ้นมา ไปเอาเงิน 3,000 ก่อน เป็นยังไง แหสอง แหสองบ่มีคือกัน เฮ้ย รวมหัวตัวเนาะ โอ้ย
เอาออก อุ้ย มันสิแล่นขึ้นไป
เดี๋ยว เบิ่งแหที่สาม แหได้ที่ถืก สามแหหมดเลย แหนี่ส่งสิคือกับหมู่ครับ
ออกไปแล้วครับ
อ้าว ถืกแล้ว ถืกแหกัน อ้าว สามแหบ่ถืกจักแหครับ
โอ้ ต่อไปเนี่ยเรามา
มันก็เจ๋งแท้
โอ้ คนละคนมากัน
โอ้ย แหเหลืองครับ แหเหลือง แหเหลืองแบกไป <laughs> โอ้ย ทำไมเนื้อแข็งเต็มแหอยู่อาญาอยู่ โอ้ย เต็มแหอาญาเลย บ่ ฮะ อาดลาดแล้ว อาดลาดแล้วครับ อาดลาดแล้ว เอ้า เหลือนำหัวหน้าแล้วนี่ดิ เหลือนำหัวหน้าแล้ว แล้วหว่านไปไกลกว่าหมู่เด้ คือมันบ่อนตัวเดียวนะครับ หว่านนำกันสามสี่ห้าผืน สิบ่ถืกจักผืนมันก็สิโพดไปเนาะ โอ้ เขาจะกำลังเสียไปสั่ง
ไปแล้ว เราไปแล้ว
ไปแล้ว
ได้ล่ะ ได้อะ
พุ่น พุ่น พุ่น
บ่ถืกจักอันคือกันครับ